สวัสดีครับ 7:15 น.ของวันที่ 28 มีนาคม 2564 ครับ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อันนี้เป็น กูรูบางท่านชี้ว่าเป็นพ.ศ. 2409 เนื้อหาสาระเนี่ยเขาเรียกกันว่าเนื้อผิวมะกอกสุก ในเว็บไซต์หรือว่าใน YouTube หรือใน Google เนี่ยจะมีองค์ครูหลายท่านครับที่ว่า ติด top ไปแล้วก็คือหมายความว่า อยู่ในกรอบทองแล้วอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็มี บางองค์ อันนั้นจะเป็นเนื้อหาเดียวกันเลยแต่ว่า ต่างเจ้าของไปก็จะเห็นว่าทรงคุณค่าไปแล้ว อันนี้บังเอิญองค์นี้ผมได้มาจากร้านขายของเก่าประมาณ 3 เดือนแล้วผมเอามารีวิว แล้วก็เอามาล้างแล้วก็เอา มาถ่ายทอดครับ บางทีเราเผื่อเพื่อนๆจะเจอเนื้อหาเดียวกัน อันนี้ผมให้ดู ทางด้านซ้ายครับ ทางด้านซ้ายนี่เขาเรียกยุบย่นย่อทางด้านซุ้มหวายเนี่ยครับเห็นไหมครับ ยุบย่นย่อ องค์นี้เซียนหลายท่านชี้ครับว่า สวยงาม เพราะส่วนหนึ่งก็ เห็นมวลสารชัด แล้วก็เป็นพระที่มีความสมบูรณ์ครับตำหนิพระครบ แล้วก็ ความงดงามขององค์พระเนี่ยหาที่เปรียบไม่ได้เลย ก็ เดี๋ยวผมจะ เคลื่อนพระมาทางขวานิดนึงเพื่อให้ดูพระกัน หรือหูครับ พระกันหรือหู ตำหนิพระของพิมพ์หลวงวิจารณ์ หลวงวิจารณ์พิมพ์นี้นะครับทางด้านนี้ถ้าจะต้องส่องเห็นพระกันทางด้านซ้ายขององค์พระ ก็ไปดูครับไปดู ก็อันนี้เป็นหนึ่งในตำหนิพระที่แบบว่าเขาเรียกเป็นจุดชี้ชัดเลย จะเห็นลางๆเท่านั้น บางองค์ก็จะเห็นชัดมากไปก็ไม่ดีครับ เพราะว่า กันว่าถ้าชัดมากไปนี่โอกาสเกสสูงอีก เพราะฉะนั้นถ้าเห็นลางๆเนี่ยใช่เลย เดี๋ยวผมพยายามบิดกล้องให้ดูครับ เนี่ยครับ เรื่องของแสงนี่จะช่วยเราได้ครับถ้าเรามีตำหนิพระหรือเราอยากเห็นพระในตำหนิที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเนี่ย เราก็เอาแสงเนี่ยเข้าไปช่วย เราก็จะเห็นสิ่งที่เราอยากจะเห็น นี่ครับ อันนี้เป็นมวลสารครับ มวลสารครับผม ทุกคนมงคลชีวิตมีสิทธิ์กันทุกคนครับ อันนี้ผมขยันทำรีวิวพระขยันทำอะไรทำที่เกี่ยวกับ พระสมเด็จก็เพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นกระบอกเสียงครับ เป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่า บางครั้ง การมีพระสมเด็จแท้ๆสักองค์หนึ่งก็ ไม่ได้มีขีดจำกัดใดๆ ไม่ได้มีขีดจำกัดใดๆครับ นอกจากความศรัทธา แล้วก็ถ้าเรามีความรู้ด้วย มันก็จะเป็นอะไรที่ ที่สามารถ เขาเรียกอะไรครับสามารถพิสูจน์ องค์พระที่อยู่ต่อหน้าเราได้โดยที่ไม่ต้องไปถาม คนข้างบ้านนะครับไม่ต้องไปถามคนข้างบ้านอันนี้ผม เลื่อนให้ดูนิดนึงครับ ครับอันนี้เป็น3 นาทีได้นิดแล้วเดี๋ยวทุกคลิปเนี่ยผมจะทำประมาณ 3-5 นาทีก็อยากจะ ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้เพื่อนได้ดูว่า จะได้ มีพระดีๆไว้ครอบครองกันอันนี้ครับประมาณนี้ครับ ทุกคลิปเนี่ยผมจะทำ3 หรือ 5 นาทีตลอด เพราะว่าจะได้เอาไปฝากเพื่อนๆในทุกวัน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับให้กำลังใจกัน สวัสดีเพื่อนๆสำหรับวันที่ 28 เพียงแค่นี้ครับปลายคลิปนี้สวัสดีครับ